เอา เดี๋ยวขาไปหย่อนไว้ยิงจะกัดไปไหน น้ำเหรอ เอาพี่กัดเอา
เดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวก็มา
ดาบเอ้ย ดาบมานั่งอยู่นี่ก่อนเร็วให้น้องกินข้าวก่อน ดาบ เพิ่มเอ้ย บอกดาบมานั่งอยู่นี่ก่อน แต่วันมันไม่กินข้าวเนี่ย มันจะไปหาพี่ดาบเนี่ย
เดี๋ยวกินน้ำไปไหนเดี๋ยวน้ำไปไหนนึงนะ
มา
นี่มันจะกินอยู่
กินนม
โยกน้ำไปไหนน้อยโยกน้ำอันนึงนะ
กินนมเดี๋ยวอันนี้มันบุกินนมนมปื้มอ่ะ นมมันก็ไปเสี่ยงไว้จนน้ำบูดน้ำเนา แต่อันนี้กินเนี่ย นมจืดนมงัวนะกินแล้วสูง
เอามากินก่อนกินก่อนเอาหมดนี่ก็พอเนี่ยไม่เยอะเลยเนี่ย
มานั่งตรงนี้ก่อนมาให้น้องกินข้าวก่อนดับนั่งกับน้องก่อนแล้วมา
ฮะ
ไอ้ตะวันมันจะตามดับไปมันไม่กินข้าว
อย่าลากคอทำไม
ตะวันมานี่มาเร็วมากินข้าวเร็ว
มาเนี่ย ดับมานั่งนี่ดับมานี่ โอ้ยตาย
เนี่ยมานั่งหน้าทีวีกับน้องเนี่ย
มา
นั่งนั่นน่ะ เออน่ะ อยู่ห้างมาไหลวะ โอ้อยู่โมน้ำเนาะวะเดี๋ย อันตรายเนี่ยไข้เลือดออกอ่ะ ท่อเก่ามันเชื่อมบ่หรือว่าอ๋อมันต้องตัดอุด
มันโตใส่กันเนาะ ไอ้ที่ก็ใส่บอลนี่เดี๋ยวก็โตออกไปเดี๋ยวไอ้ที่เต่าใส่มันก็น้ำก็ทะลักเข้าหมองมัน
ทะลักออกที่ไหนล้นมันล้นถังสิ
บ่รู้หัวมัน
ตัดพุ่นเลยอันบุญนะ
ตัดนะตัดนะ
ไปกินข้าว
ที่มันรู้จัก
ทางพี่มันมาบ่ ทอ
ไป
อ๋อแปลว่าตัดพุ่นตัดพี่แล้วก็เชื่อมใส่กันไหม
ตัดมันเข้าไปมันก็ถูกแล้ว ที่คือบอกที่มันคือแต่ก็ไม่ออกมาจากไหน ส่องไปส่องมาโอ้รู้แล้วมัน หัวอยู่เดี๋ยวมาจากทีอ๋อจะมาเป็นที่บ้านอยู่ น้ำก็ไหลนี่
แต่มันได้ทราบแต่ว่าแต่คืนแล้วทุกไหลทุกอันนี้ก็เลย
ตรงนี้เราวันไหลทุกเลย ต้องเพ่งแห้งไปหมดเลย เหี่ยวผมเบ่งเหี่ยวอื้อๆผมก็โอ้
ดูสิใครมาบ้าง
เอาเดี๋ยวสองคำเร็ว
กินข้าวกินยากยาก โตขึ้นนี่ไม่สนใจเลยนะเห็นไหมพี่ดาพี่ปื้มอ่ะ พ่อสนไม่สนใจเลยแล้วแต่จะหากินเอง
โอ้หนาว่าแล้วอ๋อหนูนึกว่าจะเรียกชื่อพ่อ
พี่รัก
สวัสดีจ้า
สโนไวท์มาแต่ไหนเนี่ย
โอ้โห สโนไวท์
ไอ้เพื่อนสโนไว้
นั่นก็ ปิกาจูก็มาแล้ว
สโนไว้
ปิกาจูก็มา
หา ตอนน่ะบอกให้มาไปหารอบนั้นแล้วไม่เจอ
ดูเสื้อพี่กระโจพี่
ก็เลยบอกให้มาทางนี้
เอา
ก็เลยบอกให้มาทางนี้
ดาบ
หมดแล้ว
แล้วพอนะ
ป้าทิพย์ตัวเนี้ยป้าทิพย์ส่งมาให้เมื่อกี้
พ่อใหญ่สานก็มาแล้วมา
อยู่บ้านยายหนิงอ่ะพี่ปื้ม
ระวังมีดเด้อนะ
มันนั้นขับรถให้อ่ะ
มาวันนี้เร็ว
ดูสิโปก็วันเลี้ยวบังกา
มาแล้วครับ หลานๆของผมมาแล้วเห็นไหม โดยเฉพาะหลานเฟน
มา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 
นะ
ขับรถนะ
มานะกับพี่ฟ้อน
นั่งด้วยคือพี่ปื้ม
เนี่ยมันเป็นตัวขยันเนาะ
ร้องทำไมตะวัน
แต่ว่าเรามีเครื่องรางใหม่ละ
เหรอ
พี่ดา
บายบายกล้องหน่อยสิ
อะไร
นี่ไงบายบาย นี่อันนี้หลานสาวคนสวยเนี่ยที่อ้อนก็เก่งเนี่ย
นั่งอยู่กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ
อันโน้น หลานปิกาจู
เจอวันนี้
ตัวอะไรนะโปเกมอน
ปิกาจู
อ๋อโปเกมอน
ปิกาจู
โปเกมอน
พี่กระโจโปเกมอน
อันนั้นคือพ่อใหญ่สารนะครับ น้องอะไรนะ
น้องฟอร์ด
น้องฟอร์ด
น้องกวาดที่ใหญ่
ทำท่าจะไม่ได้เฉยเลย
กินตุ๊กตาเนาะ
เลยเรียกพ่อใหญ่สาร
อิ่มยังล่ะ
อีกแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ
เออพักไป
มีน้ำแข็งหมดแล้ว
พักโทรศัพท์พี่ก่อน
ฮะ
เออน้ำแข็งร้อน
โทรศัพท์พี่ใช้งานหนักละ
เล่นเกมมาครับอยู่
ทำไมมีแต่น้ำแข็งหมด
เทไว้ ไปเทไว้ไม่ยัง
นั่น
เรายังจะให้เล่นเกม
งดกันก็ใช้น้ำแข็งแล้ว ทานกับนี้
ตกใจอีกแล้ว
ไม่เอา
ตะวัน
นี่วันรวมญาติวันที่5
ไม่
ธันวา
จะให้เล่นเกมไหมล่ะ
5 ธันวา59
ดื้อ มาดื้อ
นี่มากินข้าวกับพ่อกัน
เออพักโทรศัพท์พี่หน่อยเล่นใช้งานหนักแล้ว
เมื่อกี้น่ะเล่นเกมแมนครับของลุงต้นน่ะก็มีสเกเลตันตีเก็บมาก
ที่เรียนมาถ้า
ดู
แต่ว่า
หรือยังที
ไม่มีน้ำมั่น
ไปทำบุญกฐินกันน่ะ
แต่เขาไปเผาเหล็กมันแล้ว
ยังไม่ได้ดู
ฮะยังไม่ดูเหรอ
ใช่
อ๋อเปิดเข้าไปก็จะเห็นหน้า
เขาฆ่ามันแล้วมันตายไปหมดเลย
น้องเฟรนเพอเวอร์อยู่แล้ว
ไอ้แมงคามนั่นนะ ไอ้แมงคามนั่นนะ
น้องฟอร์ดก็
ไอ้
เดินเข้าป่าเข้าดงอยู่โรงเรียนน่ะ
ไข่มุกนั่นเหรอ เอ็นแมนน่ะมันตียากไหม
มีหมดเลย
เอามือบังหน้า
มันตียากเหรอตียากมันวับไปวับมามันมี Ender Pearl เลยเหรอ
เอา
creeper น่ะมันระเบิดตู้มเลย creeper
สงสัยเฟรนจะเป็นนักเกมเมอร์ละ
ซอมบี้น่ะมันตีเจ็บมาก
เหรอ
แต่เฟรนจะเป็นนักเกมเมอร์ละ
ซอมบี้น่ะมันเก่งนะเหรอ
เล่นเกมบ่อยเหรอ
เขาตียากมาก
รู้จักตัวละครหมดทุกอย่างเลย
ลืมใส่ชุด ผ้าชุดมันโหดมาก
แหลกละแหลกละ
ลืมใส่
ใกล้ๆก่อน
มันเป็นรูปอะไร
กลัว
มันเป็นรูปหัวใจ
มันเตะมีดจังเลยเนี่ย
รูปหัวใจ
นั่งลงใส่หมวกพี่ฟันใส่หมวกให้
ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิง
คนรูปหล่อ
สวัสดีครับผมคือคาวบอย
ทำยังไงคนรูปหล่อคาวบอย
สวัสดีครับก่อน
ถ้าเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับคร
เกมภาพอวตารนะมันจะมี
ทำยังไงอ่ะ
ั
เขาจะเป็นผู้ชายเลยนะ
บ
ยิ้มเป็นไหม
ครับ
เลือดอาบ
ยิ้มอ่ะ
ผม
เลย
ยิ้ม
ยิ้มรอ
ไอ้ไข่มุกนะมัน
ยิ้มหล่อ
<laughs>
นั่นเขาเรียกว่าเก๊กรอ
แค่พลังเพลง อันเขามีหมาป่าด้วยก็อยู่ในเกมนะคะอันไหน
อืม นี่ก็เจอกันละ
ไม่ครับ
อืม
เหรอ
คุยเรื่องอะไรกัน
มาครับที่มีสิงโตกับเสือด้วยนะ
คุยเรื่องเกมกันเหรอ
แต่ว่า
เนี่ยโปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์อะไร
มีแต่โปรแกรมเมอร์ก็เล่นเกมเก่งไงเขาก็เรียกโปรแกรมเมอร์
อันนี้เจ้าหญิงสโนไวท์เล่นเกมเก่ง
อืมอืมเจ้าหญิงเล่นเกมเก่ง เจ้าหญิงสโนไวท์
มันมาหาพี่แป๊บเดียวแล้ว
อืม
ตอนอย่าดื้อ
มันก็กลับ พี่ถามว่า ถ้ามึงจะมาแค่นี้มึงไม่ต้องมาหรอก
มากัน
โทรถามว่า
ตอนค่ำมากเลย
อันไอซ์ทีมเองมาหาเขาได้ไหม
อืม
ไปจับปลาไหลน่ะเลือดออกเลย
โอ้ยมาได้
อืม
มันก็ไม่ได้บอกที่ไหนว่ามันจะ
ไปจับที่ไหนอะ
อะไรน่ะ
มาแค่ไม่พอ5 นาทีนะ
ไปจับที่ไหน
หนึ่งนาทีพอหรือยัง
แผล
เออมันมาแล้วบอกว่า
ไม่พอ
ทั้งสองข้างเลย
มันมาแล้วบอกว่า
อืม
ป้าเองไปอันไปตลาด
อีกอันหนึ่งจักรยานล้มแต่เขาไม่เห็น
พอไปถึงกูกลับบ้านก่อนนะ
มีแผลเลย
ฮะ มึงมาเพื่อ
นี่มีแผลสองอันเลยตรงขา
มึงมาหากูมาไหว้พ่อกูกูกลับบ้าน
กีตาร์ขูด ตรงนี้จักรยานล้ม
กูถาม
โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
นี่เหรอ
เอาถ้าเกิดถ้ามึงมาแค่มึงจะมาทำไมอ่ะ
กีตาร์ขูด
ที่บ้านทันตะวันนะครับ
ใช่ ตรงนี้
อืม
ตอบตรงประเด็นมากเลย
จักรยานล้ม เขา
มันก็มาส่งพี่อยู่นี่กลับบ้านกูไปตลาดไม่ได้ซื้ออะไรเลย
จักรยาน อันนกอินทรี
ทำไมรู้สึกว่าอยาก
คือตอนไปส่ง
แต่ว่า
กลับบ้านไปนอนอย่างนั้น
พี่บอกเอง
เขาถอดจักรยาน
เดี๋ยวก็ได้ไปกินข้าว
ไป
เขาถอดล้อออก
แล้วก็กลับแล้ว
พูดจริงๆอยากกลับบ้านไปนอนจริงๆนะเนี่ย
ถอดล้อสอง
อืม
เดี๋ยวให้ไอไปส่งเขาอยู่อันบ้านของเขาก่อน
อันนะ ก็เลยลองขี่ล้อสองล้อดู
คือมาส่งแล้วมันก็กลับไป มันบอกมันตอนแรกว่าจะมา
ขี่จักรยานใหญ่
ตลาดคือบุรี
เมื่อกี้ขี่จักรยานใหญ่ยังปั่นไม่ได้
รหัสคือ
ปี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 
ไม่บอก
มีกระโปรงอีก
กำลังจะบอกแล้วไปพูดทำไมแม่
เออแล้วจะถ่ายทำไม
ว้าวไปนอนในรถดีกว่า
ถ่ายอะไรกันนักกันหนาใช่ไหม
ถ่ายอะไรกันนะกันนะ
ไปเที่ยงไปนอนวะ
ก็ถ่ายหลานสาวนี่แหละคิดถึง ก็ถ่ายแล้วก็เวลาคิดถึงก็จะได้ไปเปิดดูไง
เอ้ยอย่าไปมุดสกปรก
อืม
นี่ไงพี่ดาบมันจะใครล่ะพี่ดาบอยู่ไหนมากระทำ
ใครเปียวเสียงให้
วาย
แม่ไง
เอาแล้วไอหญิงไม่ได้มาเหรอ
นี่
มานี่ไงมาแล้วเฮ้ยอะไรเกิดแบบนี้อะไร
ตอนนั้นพี่เห็นไอหญิงอัน
อืม ก็ถ่ายอยู่ครับ
เราไม่ใช่ดีหว่าไม่ไอหญิงจะขี่รถซาเล้งมา
ก็ถ่ายกล้องวิดีโออยู่
รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย
ขายของ
ไม่ใช่กับ
ตัวเองถอดไว้ไหนล่ะอย่ามาเดินตรงนี้เด้อมันเป็น
อย่ามาตัดหญ้าแต่จะไปหาเครื่องตัดหญ้าเหรอ
ออกตรงไว้ตรงนั้น
มีดมันเป็นมีด
เอาพวกพี่บอกไอหญิงขายเครื่องสำอาง
รองเท้าไม่มาหรอก
ว่า
เนี่ยเว้ย
ออกจากระบบจำรหัสตัวเองได้ไหม
อย่ารีบ
ได้มันไม่มีเน็ตออกทำไม
มีสองเฟซเหรอ
เดี๋ยว
อะไรธนาคารแล้วคือใคร
อันนั้นไม่ได้เล่น
เอามาที่ต่อ
ต่อเลย
อืมมืดตึ๊บเลย
ต่อ
โอ้ยบ่เห็นเลยมืด
ของอันใหม่เดินกล้อง
คั่วเป็ด
อันใหม่ไม่บ่
หึ
ของอันใหม่เดินกล้อง
ทำไม อันเก่ามันภาพมันบ่ชัดอันนี้
900นะ
เออ
อย่างว่าเดิน
อันนี้ชัดเจ๋วนะอันนี้2002
เป็นกล้องเนี่ยติดรถดิ
SJ Cam SJ Cam รุ่น M10 มันกำลังลดราคา ปกติมัน 4,000 5,000 เลยนะ ชัดเจ้าเลยนะ
151ฉัน152 อ้าวเหรอเธอดูดิ
วาย
บ้านมันเป็นเนินขึ้นอย่างนี้อ่ะเหรอ
ใครเนี่ยเหรอ ใครเนี่ยเหรอ
ยิ้ม อันมันต้องทาหน้าเหรอควร
เอาไปทำไม
ทาตัวก็ได้ทาอะไรได้หมด
มา ทา
ต้องทาหน้าเหรอ
โอ้ ปูเมียนแล้วปวดปู
อันนี้คือ
เมื่อกี้ว่าอิมัด
ไว้
หนังเป็ดที่เอาไปต้มแล้ว
อีก
แล้วก็จะรอหั่นเอาใส่ลาบ
อยู่นี่ก่อนละเมียน
แล้วก็ยอดใบ
ยามาให้น้องแม่
มะยม
โอ้ยเมียน มุ้งนายมุ้ง
แม่อุ้มกันไปเลย
ลงเชื่อลงซ้ำกันเมื่อกี้
นี่นะ
อย่างนะ
เอาไว้เด้
เดี๋ยวแม่หาให้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้คิมก็อยู่นี่แล้วยายมุ้งลงไปนี่
อยู่นู่น อยู่คุณไหนเดี๋ยวอยู่พี่
เจ๊เขียว
ขี่จักรยานแข่งให้ดูหน่อย
ไปขี่ลูกไปขี่มาแล้วข้ามแล้วลูก
มาลูกมา
ไม่ค่อยไปดีกว่า
เนี่ยเจ้าหญิง
ได้ยินสโนไวท์
ไว้
แรงหายไปไหนหมด ไปเลย
เอาเร็วๆเอารองเท้ามาให้น้องทำสิ
ใส่เท้าลูกพี่
เท้า
เอา
พาขี่รถจนถึงนี่แล้ว
เอาปากกา
เลยกลับคืนแก้ว
งานว่าอันนี้เสียโบสเนี่ย เสียหรอวะโซดาบริเปิดอะจุ่มอยู่เนี่ย
แก่
ที่ไหนฮะจะโดนแล้วเด็กจะอยู่บ้านเถิงเก็บมานำที่
โอ้ยเสียแล้ววันนี้
ก็ไปเขียนนะตอนนั้นไม่นุ่ง
ไหนเกมที่ท้าป่ะ ไหนเกมที่ท้าป่ะ
ร้อน
พาน้องเดินโอ้ยน้องลุก
พอมาเห็นที่ ลาผม
นั่น โอ้ ง่วยแล้ว
โง่ยเป็นอะไร ดื้อแม่บอก
เด็กน้ำโคกมันไม่น้อยก็มี
ไม่นะเอาให้กินแล้วพวก
ซื้อน้ำไม่น้อยเนี่ยมันต้องไปซื้อ
เย้ ซื้อนี่ก็ได้ มาซื้อนี่เลย
ใส่เกลือผิดทาง
วันอยู่ในรถเราขวดหนึ่งเราไปเอาแม่เป๊ปซี่ บ้าน
แม่คนละทีเห็น